ครับคุณพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจจะต้องพูดดังนิดนึงเนาะ
ค่ะ
นะครับ คือที่เอามาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเอาตรงๆนะ
ค่ะ
ผมอึ้งเลย เนื่องด้วย มันหลากหลายมากๆ กรณีก่อนหน้านั้นได้นำทองคำแท่งนะครับ กรณีก่อนหน้านั้นนะครับ ที่ทางไทยรัฐทีวีแล้วก็ผลกระแสด้วยนะครับ ได้นำนะครับ ที่มา เอาทองมาแล้วก็เป็นมรดกแล้วก็ไม่แท้ นะครับ อันนั้นก็ช่วยค่ารถกันไป
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เป็นประเด็นอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ของคุณพี่เนี่ยมาอีกถัดอีกวันนึงเนี่ย นี่ครับ เพื่อนๆครับ ดูครับ มีทองคำแท่งครับ หลากหลายมากมาย มีเหรียญต่างประเทศด้วย แบบนี้ครับ พี่มาจากจังหวัดไหนครับ
บ้านที่อยู่จริงๆอยู่กำแพงเพชร
กำแพงเพช
ค่ะแต่
รแล้วพี่เดินทางจากไหนจ๊ะ
มาพักอยู่กรุงเทพจากกรุงเทพ
จากกรุงเทพมา
ค่ะ มาเช่าบ้านอยู่กรุงเทพ
มีปัญหาอะไรเห็นคุยกันกับเพื่อนเพื่อนเพื่อนคนนี้อยู่ว่ามีปัญหา
คือ ค่ะคือพี่ติดค่าเช่าบ้าน
อ่าฮะ
ค่ะแล้วดูแลแม่กับน้องคนพิการคนหนึ่ง
ดูแลแม่พิการ
แล้ว ค่ะ
แล้วก็
น้อง
น้อง
สติไม่ค่อยดี
เอาแสดงว่า
พี่ก็เลยไม่ได้ทำงาน
พิการสองคนเลยเหรอ
ค่ะพี่ก็เลยไม่ทำงานก็เลยค้างค่าบ้านเขาอยู่3 เดือน
อ
ค่ะตอนืเนี้ย
ม
วันนี้ถ้าไม่ได้เงินไปให้เขาคือเขาต้องให้ออกวันนี้แล้วพี่ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหนเลยคะเนี่ย
เขาต้อง ขอให้ออกจากบ้านเลย
ค่ะ
อันนี้หมายถึงบ้านเช่าที่อยู่กรุงเทพ
บ้านเช่าค่ะ ก็อยู่กำแพงก็เราก็ไม่ได้มีแล้วตอนเนี้ยคือ
บ้านที่อยู่กำแพงเพชรก็ไม่มีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ผมถามหน่อยสิว่า ถามแบบตรงๆเลยนะ
ค่ะค่ะ
พี่ตอบผมตรงๆได้ไหม
ค่ะได้ค่ะ
พวกเนี้ย พี่เอามาจากไหน
น้องสาว น้องสาวเขาได้แฟนคนอินเดียแต่เขาตายไปแล้ว
น้องสาวได้แฟนเป็นชาวอินเดีย
ค่ะ ค่ะ
แต่แฟนเสียไปแล้ว
ตัวน้องสาวค่ะเสียไปแล้ว
อ๋อตัวน้องสาวพี่
ค่ะ
เสียไปแล้ว
ค่ะ
อ๋อเสียใจด้วยครับพี่ แล้วมรดกเนี้ยก็เลยมาถึงพี่
ค่ะ
แล้วผมถามหน่อยสิว่าได้ถามเขาไหมครับว่า
ไม่ได้ถามเลยพี่ไม่รู้
เขาได้มาจากไหน
พี่ไม่ได้เคยไปเอาไปไหนเลยื
อ ม
พี่ก็เก็บใส่ถุงไว้ในนั้นเนี่ยพอดีจังหวะนึกถึงได้ว่าพี่เคยดูน้องนโมใน TikTok
ครับ
อ่าพี่ก็เลยลองเอามาดูที่เผื่อเราจะได้มั่งอะไรเงี้ยค่ะ
กรณีอย่างเงี้ยนะครับ มีผู้เสียหายเยอะแยะมากมายนะครับที่
อืมค่ะ
ไปซื้อตามเว็บไซต์ต่างๆ
อืม
แล้วก็เป็นทองปลอมทั้งหมด เนื่องด้วยราคาเนี่ยมันต่ำกว่าท้องตลาดมากๆ
อืม ค่ะ
แต่วันนี้เห็นพี่บอก จิตใจไม่ดีเลย
ใช่ใช่ใจสั่นเลย <laughs> จะไม่ดีจริงๆ
กลัวไม่ใช่ทองเหรอ
กลัวไม่ใช่ทองแล้วก็อีกอย่างเราต้องหาเงินให้เขาใช่
เราต้องใช้เงิน เราต้องใช้เงินนะเนาะ
อะไรที่มีที่ขนมาหมดเลยนะ
นี่ครับเพื่อนๆครับก็จะมี
ค่ะ
นี่ครับเป็นอย่างเงี้ย จริงๆแล้วอ่ะนี่ครับมีปีเสียด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีกรอบพระนู่นนี่นั่นนะครับ นี่กองนี้นี่มียันทองคำแท่งเลยนะครับ ที่เชื่อไหมว่าแบบเนี้ย มีหลายๆท่านเอามา แล้วก็เอามาเกือบทุกวัน
ค่ะ อืม
บางท่านนะครับเสียหายเนี่ย
อืม
ค่อนข้างสูง นะครับหลายแสนก็มี
อืม
เนื่องด้วยลักษณะทองลักษณะนี้ เป็นลักษณะแบบ หลอกขาย
อืม
นะครับ
ค่ะ
ผมถึงได้ถามคุณพี่ไงครับว่า ทองที่ได้มาเนี่ย ได้มาแบบไหน นะครับดูสีครับ แล้วก็มีโค้ดมีตรา นะครับแบบนี้เลย โอ้โห นี่ครับ แล้วดูของจริงนะครับนี่ของจริงครับเดี๋ยวผมเอาของจริงมาให้ดู นี่ครับของแท้ เห็นไหมครับ สีจะมีความต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเอง นะครับอันนี้ของแท้ด้านขวามือผม คุณพี่ครับ
ค่ะ
ลองจับดูครับแท่งของผมเล็กกว่า
ค่ะ
แท่งอันนี้ ใหญ่กว่า
แต่ว่าต่างกันนะ
น้ำหนักอันไหนหนักกว่าครับ
อันนี้หนักกว่า
เห็นไหมครับ
ค่ะ
เนื่องด้วยถ้าเป็นทองคำทองคำเป็นแร่ที่หนักที่สุดในโลก
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้น ผมบอกได้เลยว่า ทั้งหมดเนี้ยผมจะพยายามคัดให้พี่
ค่ะ
ขอภาวนาให้มีทองนะ
ค่ะ
นี่มีแท่งนี้ด้วยครับเพื่อนๆครับ มีแท่งอย่างนี้ด้วยแล้วก็มี ตอกตรา 99.9
พี่ก็มี
อ๋อ ก็คือน้องสาวบอกกับพี่ว่า ทั้งหมดเนี้ยยกให้หมดเลยตอนเขาป่วยนะครับแล้วก็พี่ก็ดูแลแม่ต่อไป
ค่ะ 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 พี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรพี่ก็ไม่รู้เพราะพี่ไม่เคยเอาไปไหนเลยพี่ก็ไม่กล้าใส่ด้วย
โอ้โห ไม่กล้าใส่เลยด้วย
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับมีถุงปีเสียด้วย
กลัวจะเป็นของพี่กลัวจะเป็นของไม่แท้นะคะพี่ก็เลย
มีถุงปีเสียด้วยนะ มีทองคำเปลวติดด้วยแบบนิดๆอ่ะ นะครับ โอ้โห เอาอย่างนี้ คุณพี่ครับ
ค่ะ
ผมจะคัดให้ทั้งหมด
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ผมจะคัดให้ทั้งหมดว่ามีอะไรที่มี ค่าแล้วก็ขายได้บ้างและเป็นทองบ้าง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อันนี้มีลุ้นครับ นี่อันน้อยๆเนี่ย เดี๋ยวดูให้นะ
ค่ะ
เหรียญเนี้ย คือเหรียญแท้ นะครับมีราคา มากพอสมควรนะครับมีราคามากพอสมควรเหรียญนี้ แต่มีเหรียญเก๊เข้ามา ดูครับ นี่ ผมว่านะครับ เป็นลักษณะการทำเหมือน นี่คือลักษณะการทำเหมือนแล้วออกมาขาย
อืม
ส่วนใหญ่จะขายตามเว็บไซต์ต่างๆอย่างที่ผมบอก
ค่ะ
ไม่งั้นเขาไม่กล้าซื้อมาหรอก
อืม
จริงไหมครับ
ค่ะ
ไม่งั้นคุณเห็นทองคำ ร้านขายทองคำปลอมเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเห็นขายทองคำแท่งปลอมอย่างนี้กันนะ
อืม
ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ เป็นไงบ้าง เจอมาอยู่หนึ่งตัวตัวนี้ ตัวน้อยนี้ นะครับ
หอบมาตั้งเยอะ
นี่ตัวน้อยนี้
แต่ถ้าเราไม่หอบมาเราก็ไม่รู้
ใช่เจอตัวน้อยนี้นะครับเป็นปีเสีย
ค่ะ
เอาหน้าอย่างน้อยก็เจอนะ
ค่ะ
อันนี้เงินไหม
ใจสั่นไม่ใช่ค่ะ
ใจสั่นเลย
น้องก็บอกว่าไม่ใช่
อือฮึ นี่เงินนะ
ค่ะ
อันนี้เงินที่ผมคัดออกมาเนาะ
ค่ะ
นะครับ นอกนั้นล่ะน้องขวัญ นอกนั้นไม่ใช่เลยทั้งหมด เหลือแค่นี้เอง นะครับ ผู้รอดชีวิตเหลือแค่นี้ ไม่เป็นไรเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปลองประเมินราคากันว่าพี่จะได้เท่าไหร่
ค่ะ
เหลือแค่กำไรเงินกับปีเสีย 1.9 กรัม นะครับเดี๋ยวไปหลอมกันก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ โอเคครับ ตอนนี้ผลออกมาแล้ว ตอนนี้รู้สึกเศร้าใช่ไหม เศร้าเลยเนาะ
เศร้าเลย กลับไปไม่ไปเจออะไรอีก
กลับไปไม่รู้เลยจะกินอะไร
ไม่จะเจออะไรเพราะว่าต้องเขาให้ขนของออกจากบ้านวันนี้
จะเจออะไร ขอโทษถามอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะได้
พี่มีสามีไหม
สามีเสียตั้งแต่ปี58
สามีเสียไปแล้วด้วย
ค่ะ
ก็เลยเป็นเอาง่ายๆ เป็นหัวหลักเลยเป็นเสาหลักเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วปกติอ่ะ เราไม่มีเวลาว่างที่จะหางานใกล้ๆเลยเหรอครับผมขออนุญาตถาม
งานใกล้ๆมันมีเป็นแม่บ้านแต่ว่า ต้องคอย แม่แกหลงหลงลืมๆอะค่ะแกกลัวจะเดินออกจากบ้านต้องคอยเฝ้าแก
ก็คือจะหลงละ
ค่ะ
ค่อยๆหมายถึงว่าแกก็จะเดินออกจากบ้านนู่นนี่นั่น
ค่ะ
โอ้โหถ้าเป็นอย่างนี้แล้วค่าเช่าบ้าน3เป็นห้องหรือเป็นบ้านครับพี่
18,000 เป็นบ้านทาวน์เฮาส์
เป็นบ้านเลยเป็นทาวน์เฮาส์เลย
ค่ะ ค่ะ
18,000นี่3 เดือนหรือยังไง
ค่ะ 3 เดือน
3 เดือน
ค่ะ
เคยไปหาหน่วยงาน ใกล้เคียงไหมครับ
ไม่เคย
เช่นอบต.เช่นพม.ให้เขาช่วยเหลือ
ไม่เคยไม่เคยเลยค่ะ
ปกติ พี่มีใบทะเบียนบ้านที่ไหน
ที่ชลบุรี
ที่ชลบุรี
ค่ะ
ถ้ามาอยู่ต่างถิ่นเนี่ยหน่วยงานจะช่วยยากเพราะว่าผมไปช่วยหน่วยงานหลายๆหน่วยงาน
ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีชื่อนะครับมันก็เลยจะทำให้เรา เป็นกลุ่มเปราะบางที่ไม่ได้ถูกสำรวจเพราะว่าคุณย้ายจากที่หนึ่งมาอยู่อีกที่หนึ่งโดยที่ใบทะเบียนบ้านไม่ได้อยู่ตรงจุดที่อยู่ปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่เหนื่อยแน่นอนแล้วพี่กลับบ้านแล้วไม่ได้เหรอ กลับบ้านสมมุติว่าพี่พาแม่พา
บ้านที่พี่เข้าทะเบียนบ้านไม่ใช่บ้านพี่พี่ขอเข้าทะเบียนบ้านเขา
บ้านก็ไม่มีว่างั้น
ค่ะ
เหนื่อยมากเลยนะ ถ้าอย่างนั้น นะครับพี่ คือมันไม่แท้จริงๆคือมันไม่แท้จริง
ค่ะ ค่ะ
ๆเรื่องนี้ ไม่ใช่หรอก ผมช่วยเหลือพี่ นะผมขอช่วยเหลือพี่
ขอบคุณมากเลย
ผมอาจจะช่วยเหลือได้ไม่หมด
ค่ะ
นะผมจะช่วยเหลือพี่เบื้องต้น
ค่ะ
แต่ว่าผมต้องตรวจสอบเอกสารพี่นะ
ได้ค่ะ
ครับทั้งค่าเช่านู่นนี่นั่น
ค่ะค่ะ
นะครับ ผมอาจจะช่วยเหลือพี่เบื้องต้น
ค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะหาว่าเดี๋ยวคนจะหาว่าผมเอ้ยดราม่าหาแต่คนมาช่วยเหลือผมบอกได้เลยว่าผมไม่ได้สนใจ
ค่ะ ค่ะ
ผมช่วยเหลือคนทุกคนอยู่แล้ว
ค่ะ
ที่ลำบากอยู่แล้วแถวเนี้ยเขารู้จักผมทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้น คุณพี่ครับ ฝากบอกหน่อย ว่าเพื่อนๆที่ดูอยู่ว่าควรซื้อทองยังไงควรเก็บยังไง
ค่ะก็ฝากบอกเพื่อนๆด้วยนะคะว่าต้องซื้อทองต้องซื้อจากร้านทองเท่านั้นแล้วก็ดูให้ดีๆ ว่าอันนี้ที่น้องเขาให้มาเนี่ยมันเป็นไม่ใช่ของจริงเลยเขาคงจะหมดเงิน
เขาคงจะหมดจากส่วนนี้ไปเยอะ
ค่ะ แล้วพี่ก็ไม่เคยเอาออกมาเลยตั้งแต่เขา
ทุกทีเนี่ยไม่เคยเอาออกมาให้พี่ดูเลย ใช่ไหม
ค่ะพี่
จนเขาจะเสียชีวิตใช่ไหม
กลัวว่า ใช่พี่กลัวไปเก็บเป็นของปลอมเพราะว่าพี่มันเห็นมันอันใหญ่อ่ะเห็นน้องนโม ทำรายการใน TikTok พี่ก็เลยลองเอามาดูอยากรู้ว่าเป็นของจริงหรือของปลอมค่ะ จะได้รู้ค่ะ
ครับพี่ โอเคนะ
ขอบคุณน้องนโมมากเลยที่ดูให้ว่ามันไม่ใช่ของจริง
เนาะผม
ค่ะ
ก็ยินดีไม่ใช่พี่รายแรกนะ
ค่ะ
พี่น่าจะเป็นรายที่300 400 500แล้วแหละ
อ๋อค่ะ
นะครับถ้าถามทีมงานผมจะรู้เลยว่าผมตรวจสอบอย่างเงี้ยเกือบทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
และผมก็เจอแต่เราก็ช่วยเหลือเกือบทุกคนนะแต่ว่าเราก็ต้องดู
ค่ะ ค่ะ
จุดมุ่งหมายดูตัวสั่นเลยนะ
ค่ะ
<laughs> โอเคงั้นพี่ไปสู้ต่อนะครับพี่ขอบคุณมากผมเกรงใจพี่เหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เข้าใจความรู้สึกพี่สู้ๆจากพลัง
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ เอาเดี๋ยวนะ เมื่อกี้บอกว่า
พี่เหมาแท็กซี่มา
เหมาแท็กซี่มา
โดยที่ว่าไม่มีเงินเลยนะกะว่า มา มาเอาของตรงนี้มาพี่ก็คิดว่าก็ต้องมีของที่เป็นของแท้บ้างอะไร
เป็นของมีค่าบ้าง
ค่ะค่ะ
เหมาแท็กซี่มาเท่าไหร่
2,800
2,800เหรอครับ
ค่ะ
เขารออยู่แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
รออยู่
อ๋อ มาด้วยกันสองคนกับเพื่อนเพื่อนจะนั่งอยู่ตรงนี้ เพื่อน
ที่ เราจะได้รู้ว่ามันไม่ใช่ของจริง
อือหือแล้วที่สำคัญนะครับคุณพี่ ต่อไปนะครับพี่จะได้วางแนวทางใหม่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
พี่อยู่กับบ้านเดี๋ยวนี้มันโลกออนไลน์แล้ว
ค่ะ
พี่ใช้เงินที่ผมจะให้เนี่ยเอาไปเติมอินเทอร์เน็ต นะครับซื้อของมาแล้วก็ได้เป็นพวกขนมเป็นอะไรก็ได้ลองไลฟ์ขายดู
ค่ะ
นะลองไลฟ์ขายดูขายไม่ได้ไม่เป็นไรเราก็ยังได้กิน นะครับขายไม่ได้ไม่เป็นไรอาจจะเป็นของขวัญขนมของขวัญขนมเปี๊ยะขนมอะไรพวกนี้ลองขายดูนะ เพื่อเอาเงินไปต่อยอดไม่เช่นนั้นเงินน่ะจะถูกใช้แล้วสูญเสียไป นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะหมดไปพี่ลองดู
ค่ะ
นะครับพี่ ให้ไป1,000ก็ได้ ช่วยขายได้ ให้พี่เขาช่วย
เรียกแล้วนะ เรียกแล้วนะ เปิดมาด้วยกันพี่ยังของ ไม่นี่เลย ค่ะ
เดี๋ยวผมจ่ายให้ก่อนเดี๋ยวผมจ่าย